สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเครื่องนับเหรียญนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องนับเหรียญรุ่นใหม่นะครับ นับได้เสถียรขึ้นแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่มีเหรียญเยอะๆนะครับ อย่างเช่น ธุรกิจตู้หยอดเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้น้ำตู้ซักผ้าตอนนี้เนี่ยเวลาเราได้เหรียญมาถุงใหญ่ๆอาจจะใหญ่กว่าผมเยอะนะครับเพราะนี่ผมเอาไว้ทอนลูกค้าเองนะฮะหรือว่าจะเป็นวัดนะครับ เวลาคนมาทำบุญอะไรอย่างเงี้ยต้องเจอเหรียญเยอะมากแล้วนั่งนับเหรียญเนี่ยโอ้โห นานนะครับ เสียเวลามากเลย แล้วบางทีเหรียญมันสกปรกครับ ก็อาจจะมีเชื้อโรคอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากจะจับมันใช่ไหมครับ ให้เครื่องนี้ช่วยท่านนะครับ วิธีใช้นี่ง่ายนิดเดียวนะครับ เอาเหรียญเนี่ยนะครับ เทลงไปในช่องนี้ครับ เทลงไปเลยครับ เทลงไปเลยครับ เทลงไปครับ อันนี้เหรียญนิดเดียวเอง ถ้าเกิดเรามีเยอะอาจจะพูนตรงนี้เต็มเลยแล้วก็เทไปเลยนะครับ เทไปเต็มที่เลย หลังจากนั้นนะครับ ปุ่มเดียวที่ต้องกดก็คือปุ่มสีเขียวที่เขียนคำว่า start กับ stop นี่เองนะครับ กดปุ๊บ ให้เขาจัดการให้เรานะครับ นะมันก็จะเริ่มแยกเหรียญให้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีช่องเหรียญต่างๆนะครับ เหรียญช่องแรกก็จะเป็นเหรียญ10นะฮะ เหรียญ5เหรียญ2บาท1บาท ไอ้นี่อะไรเนี่ย50ตังค์25สตางค์สองช่องนี้spare ไว้นะครับ ไม่มีอะไร ก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยครับค่อยๆตกลงมาเรื่อยๆ นะครับ เร็วกว่าคนนับแน่นอนครับ โอ้โห หลายเท่าเลยนะครับ ส่วนในรูนี่ก็จะเห็นนะครับ ว่าเขาจะมี ตัวนี่นะฮะ เป็นมอเตอร์นะครับ ค่อยๆ พาเหรียญเข้าไปแล้วเขาก็จะการแยกให้นะครับ ส่วนข้างหลังเครื่องนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็มีสายเสียบปลั๊กได้แค่นี้ครับ นี่ครับ ส่วนหน้าจอนะครับ ตรงนี้ก็จะ เลขที่ขึ้นหน้าจอนี้ก็คือเลขจำนวนนะครับจำนวนว่าตัวนี้กี่บาทแล้วนะครับ391บาทหมดยังเนี่ย หมดแล้วเนี่ย92บาทอ่ะเห็นไหมครับไวมากไหมครับ นี่ผมพูดแป๊บเดียวเองเขานับเสร็จแล้ว นะฮะ ทั้งหมดมีเหรียญอยู่มูลค่า392บาท ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะ มีเหรียญอะไรเท่าไหร่บ้าง ก็ให้กดปุ่ม report นะครับ พอกดครั้งแรกปุ๊บเนี่ย เลขที่ขึ้นเห็นไหมครับ เลข10 10เหรียญก็คือเรามีเหรียญ10อยู่10เหรียญนะครับเนี่ยเดี๋ยวหยิบให้ดู อันนี้นะฮะ มีเหรียญ10อยู่10เหรียญนะครับนี่ ปุ่มที่2พอกดไปอีกทีหนึ่งกด report อีกทีปุ๊บเขาจะบอก5บาทมี43เหรียญเนี่ยนะครับ เยอะหน่อยตรงนี้นะฮะ ชัดเจนเลยอันนี้5บาท43เหรียญนะฮะ แล้วก็ปุ่มต่อไปกดไปนะครับ ก็จะมี2บาท10เหรียญนะครับ ปุ่มต่อไป1บาท56เหรียญนะ1บาทเยอะหน่อยนะฮะ ปุ่มต่อไป50สตางค์ไม่มีเลยเนี่ยบอแบไม่มีเลยเลย ปุ่มต่อไป25สตางค์มี4เหรียญอันนี้ดูง่ายนะ4เหรียญจริงป่ะ4เหรียญเห็นไหมฮะ ชัดเจนอันนี้รวดเร็วมากนะครับ อันนี้เหมาะมากเลยครับ เราใช้งานง่ายนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการ cancel ทุกอย่างให้เป็นศูนย์เราก็กดปุ่มนี้ ทุกอย่างก็จะเป็นศูนย์แล้วครับ ไม่มีอะไรแล้วก็เทใหม่ นับใหม่ก็ได้ฮะ เวลามีเยอะครับ อยากจะลอง อยากจะทดสอบอีกรอบก็ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ย นะครับ อยากให้เพื่อนๆมีไว้ใช้นะครับ ถ้าเกิด นับเหรียญเยอะๆนะครับ ใช้ตัวนี้จะช่วยร่นเวลานะครับทำให้เรามีเวลาทำอย่างอื่นที่มีค่าอีกมากมายนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ